อีญิ๋งญิ๋งสวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็หน่อไม้อีกแล้วหนึ่งอาทิตย์มีเจ็ดวันก็กินหน่อไม้ไปแล้วหกวันอีกหนึ่งวันกินอะไรดี <laughs> เหมือนเดิมอะนะเราก็จะเอามาเขียนให้มันเป็นเส้นๆแบบนี้เลยมื้อนี้เฮาสิกินซุปหน่อไม้เด้ออยากกินซุปหน่อไม้แซ่บๆแม่มารของเราก็อยากจะกินด้วยนะก็เลยจะทำให้น้องกินบัดทีนี้เราก็จะย่างไปเอาตะไคร้น่ะเด้อทุกคนแต่นึกขึ้นได้อุ๊ยอยากได้มุมกล้องที่มันอยู่ใกล้ๆก็เลยย่างแต่งแหลงแต่งแหลงมาเอากล้องแล้วก็เอามาตั้งไว้หม่องนี้เลย กว่าจะได้แต่ละคลิปมันก็ไม่ใช่ง่ายๆนะทุกคนย่างกลับไปกลับมาอยากแต่น้ำกล่องมุมกล่องเอาอยากได้มุมนั้นมุมนี้โอ้ยนี่แหละอย่าคิดว่ามันง่ายนะทุกคนกว่าจะเอามาตัดต่อกว่าจะมาพากย์เสียงหลังจากนั้นก็จะขอตัวมานั่งกินกาแฟสักหน่อยนึงอะนะไม่ได้กินมันรู้สึกยังไงไม่รู้ไม่สดชื่นไม่กระปี้กระเป๋านะเด้อต้องได้กินสักแก้วหน่อยจิบๆนั่นนะก็นั่งเมาท์มอยกันนะเด้อท่าก็ยังไม่ได้อาบนะเด้อทุกคนกว่าอีญิ๋งญิ๋งจะได้อาบน้ำแต่ละมื้อแต่ละเวนก็ปาไปเที่ยงไม่งั้นก็บ่ายนั่นนะจากว่าอยากอีหยังอยู่กับบลูคือกัน
น้ำ
<laughs> บัดทีนี้เราก็จะทำการต้มหน่อไม้เลยอ่ะนะน้ำยะนางซื้อมาขวดละสิบบาทใส่ไปหมดโลดแล้วก็ตามด้วยตะไคร้ทุบๆนั่นนะแล้วก็หน่อไม้ที่เราเขียนไว้เป็นต่อนโคโลเคเล่อยู่เนี่ยนะมีความสามารถแค่นี้แหละก็เอาแค่นี้ <laughs> เล็กกว่านี้ไม่ได้แล้วนั่นนะใส่น้ำปลาร้าลงไปโลดเดียวแล้วก็ตามด้วยพ่อเยชูเนี่ยนะโคเลโคเลให้มันเข้ากันเลยค่ะทุกคนบัดทีนี้เราก็จะปิดฝาหม้อให้มันสุกไปเลยโอ้โหฝาหม้อจะใหญ่ไปไหนเนี่ย <laughs> ระหว่างรอหน่อไม้ต้มนะนะเราก็จะมาหั่นหอมรวมไว้เลยก็จะมีผักหอมป้อมหอมบัวแล้วก็ผักหอมเปรย์นะนะรวมกันสามอย่างแล้วก็จะมีสะระแหน่ด้วยเด้อทุกคนนี่แล้วก็จะเด็ดเตรียมไว้แบบนี้เลยก็จะมาส่องเบิ่งสักหน่อยนะว่ามันเป็นยังไงโอ้โหฟดบัวบัวเลยแต่ว่าต้มไปอีกสักหน่อยนะนะบัดทีนี้เราก็จะมาเด็ดใบแมงลักรอผักอีตู่ลาวนั่นแหละเอาไว้ใส่ด้วยนะมันจะได้หอมหอมชอบมากแล้วแต่ดูว่าใครจะใส่ไม่ใส่นะนะนี่พี่ชายของดิฉันก็โผล่มาพอดีนะซื้อไก่มาด้วยแล้วก็ไปบอกเมียนะไปดังไฟหน่อยว่างั้นจะย่างไก่นั่นเด้อบัดทีนี้เราก็จะมาทำกันเลยเด้อทุกคนโคกพร้อมสากพร้อมสากจะใหญ่ไปไหนก็ไม่รู้ไม่มีอะไร balance กันเลยสักอย่างนะนะใส่พริกขั่วของเราลงไปเลยแล้วก็ตำตำตำให้มันแหลกแหน่ไม่แหลกแหน่ก็แล้วแต่ชอบนะนะบัดทีนี้เราก็จะใส่เป็นงาคั่วลงไปด้วยโขกๆให้มันแหลกสักหน่อยให้มันหอมๆนะนะแล้วก็ตามด้วยหน่อไม้อะนะเบิงดูลาบักหลายค่ะตอนแรกว่าสิเฮ็ดหน่อยๆบัดทีนี้โอ้โหเยอะมากแต่ว่าก็จะซุปให้มันหมดเลยนะนะใส่ชูรสลงไปอีกใส่แล้วใส่อีกนะแนวแสบแนวนัวเนาะปลาร้าไม่อย่าเหลียเนี่ยใส่ลงไปโลดนั่นนะไม่ต้องห่วงมันจะได้นัวๆนี่น้ำปลาแม่จ๋าตาลุงทองอันนี้หอบมาแต่หนองบัวลำพูเลย original <laughs> แถวบ้านก็กินแต่แบบนี้แหละ บัดทีนี้เราก็จะใส่ข้าวคั่วนะนะลงไปโลดเหมือดปุกพอดีสงสัยจะได้ไปซื้อใหม่นะนะ ใส่หอมรวมของเราลงไปเลยนะ เราก็จะได้โคเลโคเลโคเลให้มันเข้ากันแบบนี้เลยเด้อทุกคน บัดทีนี้เราก็จะมาซิมเบิ่งอะนะ ถ้าแซ่บแล้วเราก็จะเทใส่จานแบบนี้เลยอะนะ โอ้โห หลายมาก กินจังใดจังสิเหมิด กินจักสามคาบนี่ล่ะซ้อมเบิ่งอะ <laughs> เป็นตาแซ่บบ่ทุกคน เบิ่งดูหลายเฮ็ดอัวรวยอยู่ นี่ไก่ย่างของเราอะนะ ก็กำลังจะได้ที่กำลังเหลืองอ่อยหอยอะนะทุกคน บ่าวนายก็บอกว่าจะซิม แต่ว่าเออนั่นบักนักธุรกิจใหญ่ <laughs> โอ้โห รับโทรศัพท์ทั้งวันอะนะ จะกินข้าวก็ไม่ได้กิน ผอมซูบโทรมหมดแล้วพี่ชายของฉัน นี่พี่สะใภ้ก็กำลังจะมาตำบักหุ่งนะนะ กำลังปรุงกันอยู่เลย ตำบักหุ่งแซ่บมากนะ พี่สะใภ้ของฉัน ใส่น้ำปลาใส่ปลาแดกลงไปอะนะแม่มันของเราก็มานั่งเฝ้าไก่อะนะ
ส่วน
กลัวมันจะไหม้วะซานนี่ท่านประธานของเราก็ยังคุยงานไม่เสร็จ โอ้สิได้กินบ่เนาะเขานี่เนาะ มาเด้อทุกคน บัดนี้เสร็จแล้วนะ ก็จะมีแกงบักไข่ผำด้วยนะ ตำบักหุ่งแซ่บๆนัวๆ แล้วก็ซุปหน่อไม้นะนะ เบิ่งไก่ย่างก็ใกล้จะสุกแล้วแหละ แต่ก็จะย่างอีกนิดนึงวะซานมาเด้อทุกคน บัดทีนี้เราก็จะขอตัวไปกินข้าวก่อนเด้อ ทำตอนเช้าได้กินอีกทีบ่ายสอง โอ้ my god ไปแล้วเด้อทุกคน เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย